สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ มาเดินคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลำโพงไร้สายนะครับ ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยนะครับ จนไปถึงหลักพันนะครับ
ผมไม่เน้นไง
ดูจากตรงนี้นะครับ สินค้าค่อนข้างเยอะนะครับ คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ก็จะขายพวก ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้ก็ขายพวกที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ พวกน้ำยาเคลือบรถนะครับ น้ำยาล้างรถ น้ำยาเคลือบรถนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับ พวกลำโพงก็มีนะครับ มีเกือบทุกอย่างนะครับตรงนี้ EP ที่แล้วนะครับ ไปเดินบ้านหม้อมานะครับ EP นี้เลยมาเดินสำรวจนะครับ คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้คือลำโพงนะครับ แบบไร้สายนะครับ มีแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักพันนะครับ ตะเกียงไฟฟ้าก็มีนะครับตรงนี้ มีหลายอย่างให้เราเลือกนะครับ หลอดไฟสวยๆก็เยอะเลย มีแบบหลอดไฟแบบแผงโซลาร์เซลล์ก็มีนะครับ พัดลมนะครับ พัดลมก็มี ถ้าเราเดินเหนื่อยๆนะหิวนะครับ ก็มี KFC แล้วก็ Amazon นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ร้านอาหารก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกหลอดไฟต่างๆนะครับ ไว้ประดับนะครับ ก็มีหลายสีสันให้เราเลือกนะครับ หลอดไฟ ถ้าใครชอบจักรยานไฟฟ้านะครับ คลองถมนี่ก็เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ นี่ครับ ให้ดูตรงนี้เยอะเลย เป็นแบบมอเตอร์ไซค์นะครับ จักรยานก็มี แบบสกูตเตอร์ก็มีนะครับ ตรงนี้ยิ่งเยอะเลยนะครับ เป็นแบบ จักรยานเล็กๆนะครับ เป็นสกูตเตอร์นะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ มีของเด็กก็มีนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในซอยนะครับ ขายของเยอะมากเลยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะขายพวก เครื่องกรองน้ำนะครับ จะถ่ายให้ชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ ไม่ได้จี้สินค้าเขาเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยสินค้าเยอะจริงๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็มาเดินวันอาทิตย์นะครับ คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ พวกกล้องติดรถก็มีนะครับ โซนนี้ก็จะขายพวกสินค้าไอทีนะครับ มีพวก เกี่ยวกับนี่ครับ ตรงนี้ไลฟ์สดนะครับ อยากจะไลฟ์สดให้หน้าตาดูดีก็ มีไฟไลฟ์สดนะครับ ขายนะครับ โซนนี้จะขายพวกเกี่ยวกับไอทีนะครับ ตรงนี้จะขายพวกผ้าเช็ดรถนะครับ น้ำยา ขัดรถนะครับ ขัดเงานะครับ เกี่ยวกับพวกรถนะครับ ของเล่นก็มีนะครับ คนมาซื้อของเล่นกันเยอะเหมือนกัน นาฬิกาก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งแบบแขนและแบบ ใส่ข้อมือนะครับ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่นะครับ ในย่านนี้เลย นาฬิกาเยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะขายพวก เครื่องคิดเลขนาฬิกานะครับ เครื่องคิดเลขนี่มีหลายแบบนะครับ ให้เราเลือกนะครับ นี่เป็นเครื่องคิดเลขทั้งนั้นเลย สินค้าเยอะจริงๆนะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์อยู่เลยโลตัสไป
โลตัสปั๊มหนึ่งเหรอ
เออเลยไป จะไปหาใครอ่ะ
อันนี้แปลว่าอะไร
ร้องไห้
<laughs>
ตอนนี้เกือบบ่าย 2แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปเดินรอบนอกนะครับ ตรงนี้เป็นกระเป๋านะครับ มีใบเล็กใบใหญ่นะครับ มากมายให้เราเลือกนะครับ ตรงนี้ก็จะขายพวกรีโมทต่างๆนะครับ มีทั้งรีโมทแอร์ รีโมททีวีนะครับ หลายอย่างให้เราเลือกนะครับ ข้างหน้าเป็นถนนวรจักรนะครับ เลี้ยวตรงนี้ไปข้างหน้าก็จะเป็นแยก SAB นะครับ